สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ VET Edutainment อีกครั้งนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยก็ มีเรื่องเบาๆสบายสมอง เบาๆสบายสมอง ใช่ วันนี้ก็มีเรื่องเบาๆสบายสมอง ที่จะมาเล่าให้ทุกคนฟังครับ จริงๆคอนเทนต์เรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่ มันมีคนทำอยู่เยอะเหมือนกันแหละ ถ้าหาข้อมูลก็ไม่ได้ยากหรอก แต่ว่า ผมเพิ่งไปเที่ยวพัทยามา แล้วก็มีโอกาสได้ไป เรียกว่าเป็นความบังเอิญอะในหนึ่งอาทิตย์ที่ผมได้กินหอย2ชนิด ซึ่งมีลักษณะคล้ายกันมาก ในอาทิตย์เดียว ครั้งแรกเนี่ยมันเกิดขึ้นจากพี่สะใภ้ผมไปซื้อมาจากตลาด อยู่ดีก็ไปซื้อมา มีหอยหวานเรียกไปกิน แล้วก็เป็นหอยตัวนี้ นี่ แล้วในขณะเดียวกันปรากฏว่าในเวลาอีก ไม่ถึง1สัปดาห์ครับ ผมก็มีโอกาสได้ไปเที่ยวที่พัทยา แล้วก็ได้มีโอกาสไปกิน หอยหวาน หอยหวานเหมือนกัน แต่มันหน้าตาเป็นแบบนี้ คนรู้คือรู้ คนไม่รู้คือไม่รู้ แต่เดี๋ยวผมจะมาชี้ให้ดูครับว่ามันต่างกันยังไง แล้วมันมีความสำคัญยังไง ไปดูกันเลยดีกว่าครับ ไป ว้า โอเคครับ และผมก็จะมาเฉลยว่า ไอ้เจ้าหอย2ชนิด อันไหนล่ะ อันนี้ <laughs> มันไม่เหมือนกัน ไม่รู้ใครจะสังเกตหรือเปล่า แต่มันไม่เหมือนกันนะครับ นี่ เดี๋ยวจะชี้ให้ดูอีกทีว่ามันต่างกันยังไง แต่เจ้าหอยทั้งสองตัวนี้ มันคือหอยฝาเดียว อยู่ในไฟลัม มอลลัสกา เป็นพวกแกสโตรพอดเหมือนกัน หอยฝาเดียว แกสโตรพอดเนาะ แล้วก็ อยู่ใน genus เดียวกันด้วย ก็คือ genus ที่ชื่อว่าบาบิโลเนีย แต่ว่าเจ้าตัวเนี้ย ชื่อว่าบาบิโลเนียสไปราตา ส่วนตัวนี้เป็นบาบิโลเนีย อาริโอลาตา นะ เป็นคนละตัวกัน ที่เรากินกันแล้วเราเรียกว่าหอยหวานจริงๆแล้วมันคือตัวนี้ครับ นี่ ถ้าไปดูตามร้านค้าตามแมคโครอะไรอย่างเงี้ย เขาจะเรียกว่ามันคือหอยหวานแท้ หอยหวานแท้ ส่วนอันเนี้ย หอยหวานเฉยๆ เรียกหอยหวานเฉยๆ เหตุผลที่ มันมีบทบาทขึ้นมาเพราะว่ามันหาได้ง่ายกว่าครับ หอยหวานแท้ๆเนี่ยที่มันโด่งดังแล้วก็ขึ้นชื่อในร้านอาหารทะเล เพราะว่ามันมีเนื้อที่หวาน เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ เป็นชนิดเดียวที่มีเนื้อที่ค่อนข้างจะเป็นรสหวาน ทำให้แบบนิยมเอามาเผาแล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดกินกัน จนจับจนมันหมดอ่ะ มันหายากกลายเป็นของหายากนะครับ ทุกวันนี้ถ้าจะได้กินอ่ะ คือต้องเป็นฟาร์มเพาะ แล้วฟาร์มเพาะก็ไม่ได้มีเยอะด้วยครับ เท่าที่รู้ตอนนี้นะ เหมือนจะมีอยู่แค่ที่พัทยา ที่ยังสามารถหาหอยหวานจริงๆ ไอ้เจ้าตัวบาบิโลเนีย อาริโอลาต้าเนี่ยกินได้ แต่ถ้าร้านอาหารทะเลทั่วไปที่คุณจะสั่งแล้วได้มา คุณจะได้เป็นหอยตัวนี้ครับ ซึ่งชื่อว่าหอยหมาก นี่ หอยหมาก จริงๆถามว่าลิ้นจระเข้อย่างผมอะกินผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแตกต่างกันมากนะ จริงๆก็ กลมๆแกล้มๆอะแต่ว่าสิ่งที่จะต่างที่ต้องระวังก็คือเวลาคุณไปสั่งที่ร้านอาหารทะเลอะครับ บางทีคุณจะสงสัยว่า ทำไมสั่งหอยหวานที่นี่มันแพงจัง สั่งที่นี่มันถูกกว่า ก็คือจะบอกว่าด้วยความที่หอยหวานแท้ๆเนี่ยมันหายากราคามันจะแพงกว่าครับ กิโลละเป็นพันเลยนะ ในขณะที่หอยหมากเนี่ย ไม่กี่ร้อย อาจจะ 300-400 ก็สามารถที่จะได้กินหอยหมาก 1 กิโลได้แล้ว อีเนี่ยเป็นพันเลย ราคาต่างกันเยอะมาก แล้วการที่เราเห็นแบบเนี้ย แล้วถ้าเรารู้ทันนะ มันจะช่วยเราอย่างก็คือ เวลาเราสั่งเราจะรู้ว่าราคาที่เราสั่งมันแพงเกินจริงหรือเปล่า ถ้าเราไปเจอหอยหวาน เราสั่งมาเราได้เป็นหอยหมาก แต่ราคาโค้ดเป็นหอยหวานอ่ะ ก็จะได้รู้เนาะ ก็เป็นความรู้รอบตัวเอาไว้เนาะ ก็เป็นอย่าง ที่ผมไม่ค่อยแน่ใจว่าจะยังไงดีกับ โลกใบนี้ คือมีคนบอกว่าถ้าคุณไปซื้อ ไอ้เจ้าหอยชนิดเนี้ยที่ห้างสรรพสินค้า เขาจะเรียกมันว่าหอยหวาน แต่ถ้าคุณ search Shopee หรือ search หรือตามห้างที่ว่า เราไปได้ตัวเนี้ย มันจะเขียนว่าหอยหวานแท้ จากที่เดิมมันเป็นหอยหมาก ตอนนี้มันกลายเป็น หอยหวานเฉยๆ ไม่มีแท้ไม่แท้นะ หอยหวานเฉยๆ ส่วนหอยหวานที่เคยเป็นหอยหวาน มันกลายเป็นหอยหวานแท้ <laughs> การตลาดเนี่ย จริงๆปัญหานี้ไม่ได้มีแค่หอยหวานนะ มีหลายอย่างมากเลย เช่น ปีกไก่บน ตามสรรพสินค้า ผมเถียงกับคนที่บ้าน เขาบอกว่า นี่มันคือน่องเล็ก น่องไก่เล็ก ผมบอกมันคือปีกไก่บน มันคือปีก มันไม่ใช่น่อง มันคือปีก มันคือปีก มันไม่ใช่น่อง เขาบอก ก็ที่ห้างมันเขียนว่าน่องเล็ก มันก็คือน่องเล็กสิ ผมก็บอก แต่ที่ถูก มันคือปีก แล้วที่บ้านก็เถียงกันครับว่า แล้วยังไงก็ถ้าคนทั่วไปเขารู้จักว่านี่คือน่องเล็กเราก็ต้องเรียกว่าน่องเล็กไหมก็ห้างมันเขียนว่าน่องเล็กเราก็ต้องบอกว่าน่องเล็กหรือเปล่า เหมือนอย่างนี้เลยอ่ะ ถ้านี่คือหอยหมาก แต่ทุกวันนี้ถูกเรียกว่าหอยหวานไม่แท้ หอยหวานเฉยๆก็ได้อะแต่จริงๆมันคือหอยหมาก แต่ในห้างเขียนว่ามันคือหอยหวาน แล้วเราควรจะเปลี่ยนชื่อมันเป็น หอยหวานปะ <laughs> ในขณะที่หอยหวานปกติแม่งกลายเป็นหอยหวานแท้ <laughs> อันนี้คิดยังไงคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะ เพราะว่าบทสรุปจากการเถียงกันที่บ้านเรื่องน่องไก่เล็กกับปีกไก่บนที่บ้านผมก็คือแบบโอเคแล้วก็เบลอเลิกไม่คุยไม่เถียงกันต่อ <laughs> ทีนี้ประเด็นที่หลายคนกดเข้ามาอยากจะดูน่าจะเป็นเรื่องนี้มากกว่าครับหลังจากโอ๊ยออกนอกเรื่องไปไกลเนาะ ต่างกันยังไง <coughs> อย่างแรกเลยครับดูที่สีสัน จะเห็นเลยครับว่า ไอ้เจ้าหอยหวานเนี่ยสีขาวมันจะเยอะกว่านะครับหอยหมากเนี่ยลายจะค่อนข้างชิด นี่เห็นไหม สีก็ไม่เหมือนแล้ว แต่ว่าเท่านั้นไม่พอครับ มันยังมีอีก จุดหนึ่งที่บางทีเนี่ยสีสันเผื่อมันไม่ชัดพอมันสามารถดูที่สไปรัลตรงโหนกมันนี่ก็ได้นะ ridge หรือว่าสันหรือว่าร่องของสไปรัลของหอยหมากเนี่ยจะเด่นชัดมากเลยในขณะที่ หอยหวานนั้น เรียบกลมกลึงเลยเห็นปะ แทบไม่มีสันที่นูนขึ้นมาเลย จริงมันแยกไม่ยากนะแค่ ดูตอนแรกเราจะสับสน แบบไม่ได้เห็นทุกวันมันไม่ใช่ของมันไม่ใช่ของที่เห็นทุกวันเราอาจจะแบบลืม ต้องมา Google ทุกรอบแต่เนี่ยจุดสังเกตอาจจะได้เผื่อจะคุ้นๆว่าก็ดูประมาณนี้ ดูสันดูสี เท่านี้นะครับก็ ถ้าไม่แน่ใจเกิดซ้ำสลับกันก็ Google หรือว่ากลับมาดูคลิปซ้ำ <laughs> นะประมาณนี้ ก็ถามว่ามันต่างกันมากไหมสำหรับผมอะ ผมบอกตามตรงว่าสำหรับผมแล้วรสชาติ ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันต่างกันมากหรอกนะแต่ว่าสำหรับคนที่เขาเป็น นักกิน กินเป็นเนี่ย เขาบอกว่าเขารู้สึกได้ว่ามันต่าง นะก็ แล้วแต่ละครับแล้วแต่ละกันแต่แน่ๆก็คือถ้าคุณเอาหอยหมากมาขายแล้วคุณจะเรียกว่าหอยหวานเนี่ยก็ช่วยคิดราคาให้มันเป็นหอยหมากด้วย อย่าคิดราคาเป็นหอยหวานนะเพราะมันแพงกว่ากันเยอะ <laughs> นะครับโอเค ถ้าอยากกินหอยหวานแท้ๆ อย่างที่บอกครับ ทุกวันนี้เท่าที่รู้ซอสของการผลิตหอยหวาน ก็คือพัทยา อาจจะต้องไปหาร้านอาหารตามพัทยา แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกร้านจะเป็นหอยหวานนะ บางร้านก็เป็นหอยหมาก ก็ ลองดูแล้วกันครับ ผม ไม่สามารถชี้เป้าได้ เพราะไม่ได้มีใครสปอนเซอร์ อันนี้แค่ได้ไปกิน <laughs> แล้วก็ เลยเก็บเปลือกกลับมาดู ก็สาระวันนี้สั้นๆง่ายๆขำๆเรื่องวิธีการดูหอยหมากกับหอยหวานนะครับ อย่าลืมนะ ถ้าหากว่าชอบ กดไลค์กดติดตาม subscribe ช่องผมไว้ด้วย แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยว่า เราควรจะเรียกหอยหมากว่าหอยหวาน เราเรียกหอยหวานว่าหอยหวานแท้ ไปเลยไหม หรือมันก็ยังเป็นหอยหมากกับหอยหวาน เรียกให้ถูกต้อง รวมไปถึงปีกไก่ด้วยนะครับ มันจะเรียกว่าปีกไก่บนหรือว่าน่องเล็ก <laughs> โอเคครับ แค่นี้ก็ วันนี้เท่านี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เอาจริงๆปัญหาการถ่ายคลิปนี้คืออะไรรู้ป่ะ คือหอยกินมา2วันแล้ว แล้วก็เก็บกลับมาบ้าน แล้วก็เพิ่งมาล้าง เหม็นมาก